สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่น้อง FC ทุกท่านครับผมนะครับ มาพ้อแอดตอนแย่งเย็นๆครับผม <laughs> แย่งๆ <laughs> เย็นๆแรงๆครับ <laughs> เอาโอ้ยลิ้นพันกันครับ เมื่อยครับรถเพิ่งจะกลับมาจากหนองบัวลำภูนะครับเนาะไปเอาหญ้ามาครับผมนะครับ กลับจากหนองบัวลำภูครับ วิ่งเลยมาหาลุงตาทิพย์เลยครับย่านมันค่ำครับ แต่ปานนั้นยังค่ำอยู่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทุ่มหนึ่งอะนะครับนี่แต่ว่ามันบ่ทันมืดครับ6:40แล้วครับนะครับ6:40แล้วครับ เห็นในกล้องเนี่ยส่งสีสว่างครับ แต่ว่าจริง ๆ เนี่ยครับ มันมืดก็ดีครับ มันพอพุ่มพูแล้วครับ พอพุ่มพูพอพุ่มพูนี่ครับ ไปเอาหญ้ามาครับหญ้าในว่าซั่นหญ้าในว่าซั่นเขาเจ้าว่า หาลังหม่องเขาเจ้าก็เอิ้นหญ้าซิกแนลว่าซั่นนี่ครับ นี่คือสภาพจริง ๆ เมื่อกี้ซูมครับ มันก็ได้ส่งแจ้งๆนะครับ เนี่ยนี่อันนี้คือเพิ่นเอิ้นว่าพ่อพุ่มพูครับ ผมภาษาอีสานเนี่ยครับ ถ้าภาษาไทยนี่เพิ่นเอิ้นหยังล่ะส่งกำลังจะมืดนะครับพ่อพุ่มพูภาษาไทยนี่ก็อาจพ่อกำลังสิมืดนั่นแหละครับ ประมาณนั้นเนาะโอ้แอดก็บ่ค่อยเก่งภาษาไทยปานใดครับ นี่ครับ 400 กิโลครับผมมื้อนี้มาหาลุงตาทิพย์ครับ ก็คือ พอดีมี FC เพิ่นฝาก มาทำบุญกับลุงตาทิพย์นำแหละครับนะครับ แล้วก็เพื่อฟุกครับมื้อนี้เพื่อฟุก เพราะว่ายังบ่ทันได้คุยกันเลย ตอนเช้าโทรหาลุงตาทิพย์ติดต่อบ่ได้บ่มีคนรับนะครับ โอ้โทรศัพท์สัตว์แบตไว้บ้านว่าซั่นแม่บ้านลุงตาทิพย์เพิ่นว่านะครับมื้อนี้กลับมาก็เลยฝ่าวแลนมาเลยครับ ผมมาแบบเซอร์ไพรส์ลุงตาทิพย์เลยครับมื้อนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวไปพูดคุยกับลุงตาทิพย์กันว่ามื้อนี้สิฟุกบ่เพิ่นสิมีแนวทางให้บ่เนาะนะครับสวัสดีครับผมลุงตาทิพย์ครับ
เออเอาหวัดดี ไปยังไดมาอย่างไดขึ้นมาค่ำเลย
<laughs> เป็นจังได
อืม
มากลางทงกลางโคก มามืดๆค่ำๆเพิ่งจะกลับมาจากหนองบัว ครับหนองบัวลำพูไปเอาหญ้ามานี่ล่ะเต็มรถเลย
อืม แล้วเนี่ย
ก็เลยว่าบ้าลวงมาหาลุงตาทิพย์กันนะครับกับพอดี FC เพิ่นก็ฝากตังค์มาทำบุญนำล่ะครับ
อืมก็บ่เป็นหยังดอก
สด 2,000 FC เมืองชลบุรี
เขาเจ้าเพียงไดหรอ
โอ้เพิ่นเบิ่งคลิป7-8รอบว่าซั่น
เออ
ฟังเอาคำเว้านะงวดนี้โอ้ยว่าซั่นแอดว่าซั่นงวดนี้ฟังผมดูคลิปตั้งเกือบ10รอบแล้วว่า
เออ
แล้วก็จับเอาคำพูดลุงแก แต่ว่างวดนี้ ฟังพูดแล้วแกไม่มั่นใจเหมือนงวดที่ผ่านมาว่าซั่น
เออแม่นงวดบางนึงเพราะว่ามันให้มันก็ให้เฮาบ่แจ้งจังซี่มันเป็นให้เป็นล่างๆอยู่จังซี่นะ
ครับ ครับ บ้านผม
มันสิบ่แจ้งคือกูเที่ยจังซี่
ครับ ผมก็เลยไม่ได้อัดเต็มที่ว่าซั่นแต่ว่าได้อยู่ เพิ่นสายแลนดิ
เออ
สายแลนครับแลน
คันสายเรียนบ่ค่อยพลาด
แลน ครับ
คันสายเรียนนี่คือบ่พลาดเลยเพราะว่าส่วนมากมันขึ้นมานี่
ครับ
ถ้ามันขึ้นมานี่มันสิออกมาเรียนหลายจังซี่นะ
ครับแต่ว่า
เพราะว่าเขาสิจับ2ตัวล่องเบิง3ตัวล่องเบิงสินะ
ครับ แต่ว่า เพิ่นว่าโอ้ว่าซั่นเดี๋ยว งวดหน้าเด้อถ้าแม่น ได้จังๆว่าซั่นเพิ่นเห็นแล้วเพราะว่าฟังลุงตาทิพย์เว้าก็ ทรงเพิ่นบ่ค่อยมั่นใจปานใดแต่ว่าก็ยังมา
นะ
3บนเม็ดเดียว โอ้ยเอานี่ <laughs> สาธุสั่งเพิ่นทำบุญครับ
โชคดีโชคมัน
<laughs> แม่นบ่ล่ะแม่นแบงค์พันคือแบงค์ร้อย <laughs> มืดหลายบ่เห็นหุง ถืออยู่ดอกเนาะ
เออถือดอก
<laughs> บาดนี้ เพิ่นสิเอาพระมาถวายวัดอาจารย์ไข่ น่าจะเป็นเดือนหน้า อยาก พ่อลุงแห้งว่าซั่นสิให้ลุงมาร่วมถวายพระพุทธรูปนำ ว่าซั่นลุงเพิ่นสิมาบ่ฮื้อว่าซั่นอยากเจอลุงว่าซั่น
เออ
ครับอยากเห็นหน้า <laughs> เป็นตาไปได้บ่ครับ
ได้บ่เป็นหยังดอก
นัดมือนัดเว้นกันเนาะ นัดมือนัดเว้นกันแล้วครับไปตอนนี้เพิ่นสั่งพระอยู่พระวันที่9เขาสิมาส่งพระแล้วกันน่าจะช่วงเพิ่นว่าง
เพิ่นสิไปลงวัดใดก่อน
วัดบ้านเฮานี่ล่ะวัดอาจารย์ไข่นี่ล่ะ
โอ้เนี่ย
ครับ เหมาะเจาะขนาดพอดีอาจารย์ไข่เพิ่นมื้อก่อนนี่ เพิ่นไปเบิ่งพระพุทธรูปว่าเขาทำพระพุทธรูป แจกเก้าวัดว่าซั่น
โอ้เพิ่นผู้เพิ่นมาอยู่ไหมนี่บ่
ครับแต่ว่าต้องไปรับพระเองที่เชียงใหม่ว่าซั่นบู๊ยค่ารถสิเท่าไหร่ <laughs> เอาบัดนี้ก็ ในส่วนแนวทางตัวเลขของลุงเนาะ ตั้งแต่ให้แนวทางมา4งวด4งวดติดแล้ว นะครับ4งวดกับเขา4งวด ตั้งแต่ ให้ งวดนั้นให้0
ให้ศูนย์
อันนี้คือบนเม็ดเดียวนะครับที่น่าจับตามองให้0ออก07ให้6ตัวเนาะ
เออให้หก
ให้6ออก06
เออ
ให้6บนเม็ดเดียวให้9บนเม็ดเดียวออก9อีหยังล่ะ
เก้ายังงวดที่สาม
ให้6อ๋อแล้วมาให้0
เออให้หกแล้วมาให้ศูนย์
ให้ 0 ให้0มันออก 019มันแต่ว่ามันไปอยู่หลักร้อยงวดนั้นแต่ว่าสายวิ่งเพิ่นกะบ่พลาดคือเก่า
เออ
บาทนี้ล่าสุดเมื่อกี้นี่ให้3บน
เออ
3บนกะออก03ผมก็บ่คิดว่า3สิมาบนคิดว่า3เป็นตามาล่าง
บ่คิดดิ บ่คิดว่าสิไปล่างจักเม็ด
แม่นบ่ครับ
เพราะว่ามันมายืนที่ลีที่ลีมันต้องเป็นบนอยู่แล้วนะ ก็สิตัดสินใจว่าให้บนไปเลย
ครับ
ถ้าเฮาไปให้ล่างมันสิพลาดเลยมันจะไป
แม่นครับ
เพราะว่าล่างมันสิมาตัวอื่นอยู่แล้ว
ครับ
ล่างที่เขาจับได้มันเป็นซีมันบ่ล่ะมันก็บ่มาตรงเป้าหมายของที่แล้ว
พวกยิงสองคนนั่นบ่ครับ
เพราะว่ามันบ่ขึ้นมาเห็นจักเที่ย
ครับ
นี่ล่ะ
บ่ขึ้นเป็นตัวเลขเลย
มันบ่ขึ้นเป็นตัวเลข
แต่ว่าขึ้นรูปผู้ยิงมาให้เห็นซื่อๆครับ
มันเป็นบังคู่งวดจังซี่นะ คือมันยังบ่แกล้งให้เฮาเห็นจังซี่นะ
ครับ แต่ว่าในส่วนแนวทางของลุงนี่ก็เอาเน้นบนเลขบนเม็ดเดียวนั่นล่ะเนาะ เลขในส่วนเลขฝันเลขจับคู่ก็ฟังไว้
ฟังเป็นแนวทางไปหาเฮาจังใดอย่างหนึ่งหาผู้ยังลังคนก็สิ
ครับฟังไว้ ครับ
เขาเจ้าก็สิจับจุด
ครับ
เอาเขาเจ้าก็สิตีใส่จังซั่นจังซี่เพราะว่าคนแต่ละคนมันก็ตีบ่คือกัน
ครับ
แต่คือถ้าเลขวิ่งนี่คือเขาให้มานี่ คือแน่นอนอยู่แล้วนะ
โป๊ะโลด
โปะโลด
ครับบ่ต้องห่วงเลย ครับบาดนี้ก็สิมางวดที่5เด้บาดนี้ครับ
ก็จังว่าตัว
งวดที่5นี่ มื้อนี้วันที่19เนาะ16 17 18 19 3มื้อโดยปกติแล้วจะบ่ค่อยมาไวปานนี้เนาะตอนนี้เริ่มมีเข้ามาให้เห็นแน่ไปครับลุง
แม่น มีเขามาให้เห็นแล้ว กับบ่ทันแจ้งปานใดคือมันมาบอกทางเขาแล้วจังซี่นะ คือมันมาบอกทางมันเขาแล้วแล้วบาดนี้ มันสิเอาตัวใดมาอีกถ้ามันบ่เอาตัวใดก็คือมันยืนตัวเดียว
ครับ ครับ ถ้าบ่เอาตัวใดก็คือยืนตัวเดียว
ถ้ามันบ่เอาตัวใดก็คือมันจะยืนตัวเดียว
คือครั้งแรกเนี่ยมาแล้วครั้งแรกมาแล้ว
เออ
บาดนี้ก็สิรอเทื่อที่2เทื่อที่3
ก็นั่นล่ะถ้ามันยังขึ้นตัวเก่าอยู่นี่ก็คือโอเค
ครับ
บ่ต้องเว้าไปทางอื่นเลย เพราะว่าถ้ามันขึ้นฮอด3 มื้อแล้วคือเก่านี่ก็คือจบเลย
ครับ
คือมันให้จังซั่นเลยมันต่อไป
ตอนนี้คือมาแล้วมื้อนี้มื้อแรกมาแล้วล่ะ
มื้อนี้มาแล้วให้เห็นแล้วมื้อนี้
ครับแต่ว่า ยังสิเป็นตัวใดนี่ ก็รอฟังเบิ่งซะก่อนรอยืนยัน
รอเบิ่งว่าครบ3 มื้อแล้วเด้คือจังใดนี่มันมา3 มื้อคือมันสิเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ เปลี่ยนเป็นตัวใหม่มันคันถ้ามันเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ตัวนั้นบ่มาเนี่ยมันคือขึ้น3 เที่ยมันค่อยมั่นใจ
ค่อยสิมั่นใจได้
เพราะว่ามันสิขึ้นกูเทียมันสิขึ้นมั่นใจตลอด 3 เที่ย3
ครับ
เที่ยคือมันมั่นใจเลย
ครับ
เฮาก็ประกาศไปได้บอกว่าเรียนเลย
ครับ เอาไปจับได้
เอาไปจับได้เลยว่าคือ
ครับ
ส่วนมากที่บ่ค่อยพลาด
ครับ โอ้แต่ว่า งวดวันหนึ่งนี่มันมา2ตัวเนาะ3กับ6แต่ว่า3นี่มาก่อนสิมาก่อนตลอดแม่นบ่ครับ
แม่น
แต่ว่า6ก็สิมาน้ำก้นอีก แต่ว่า วันเดียวขึ้น3ครั้งอันนั้น นะครับ ปกติเคยเป็นจังซั่นบ่ครับ มื้อเดียวขึ้นสามเทื่อนี่
มี
อ๋อมีคือกัน
มีคือกัน
อ๋อ
เพราะมันสิขึ้นช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงแลง
โอ้
ก็คือจบไปเลย
ครับ
ถ้ามันให้มื้อเดียวเนี่ย
ครับ
ถ้ามันบ่ให้มื้อเดียวมันสิขึ้นมื้อละเที่ยแม่นเฮาสิเฮ็ดจังได๋ก็อย่ามันสิบ่ขึ้นให้เห็นเลย นอกจากมื้อรุ่นมาเวลาเก่า
โอ้
มันสิมาขึ้นซั่นโลดเพราะว่าผู้เพิ่นพามามันก็เพิ่นสิบ่เคียนเด้เพิ่นสิมาตลอดแบบว่าตรงเวลาเป๊ะเวลาเป๊ะโลด
เวลาเก่าพร้อม
เออแล้วเฮาสิเป็นเสลืองเสเลงในใจเฮาดอก
สะเลิงสะเลง
เออ เป็นกระบงกระเบงอะนะ
โอ้
แบบว่า
ฮู้แล้วว่าเพิ่นมาแล้ว
เออ มาแล้วบาดเฮาก็สิเฮาก็หลับตาครับก็สิมาเห็นเลย
อ๋อเอาโอ้อุ่นใจแล้ววันนี้มาแล้วครับ ครั้งที่หนึ่งมาแล้ว มื้อนี่ละตอนเช้า
ตอนเช้ามาแล้ว
นะครับ มื้ออื่นนี่ก็คิดว่าน่าสิเป็นเวลาเก่าตอนเช้าหั่นล่ะแต่ว่าต้องลุ้นว่าจะเป็นตัวเก่าบ่
นั่นละเพราะว่าเฮาต้องเป็นตัวเก่าเฮาต้องเบิ่งสามมื้อ
ครับ ครับ
ถ้ามันมาคู่เทียมันมาสามมื้อถ้าหาลังเทียคือหกนี่ คือวิ่งหกนี่ มันมามื้อเดียวสามเทียจบไปเลย
อืมตอนที่ให้หกตอนนั้นครับมื้อเดียวสามรอบ
เออมื้อเดียวสามรอบคือจบไปเลย
ครับ
แต่ว่ามันนำดีนำได้ถ้าศูนย์
โอ้ถ้าศูนย์มานี่คือ
เออถ้าศูนย์มานำดีนำได้มันสิเห็นตลอด มันสิเห็นตลอดเมื่อนี้ไปไส
ครับ เออ
ผู้ใดมามันก็ไล่ขาหนีคือจังกูเทียนล่ะ
ครับ
อืม
อ๋อถ้าเวลาศูนย์มามันเป็นจังซั่น
ถ้าศูนย์มามันสิเป็นสั่นโลด
ครับ
จังว่ามันได้ติดศูนย์สองงวดตัว
ครับ
จังซั่นล่ะคันมันมามันแปดเข้ามาก็ใกล้มันบ่ได้จังซั่นเนี่ยมันก็เอาเนื่องออกอยู่จังซั่น
เอาจังใดก็ถือว่าอุ่นใจได้แล้วลุงเนาะ
เออเอาเอา
ครับ อันเป็นจังไดล่ะหยอดเขาแล้วไปนี่
โอ้ยหัวก็เริ่มหยอดได้สองมื้อนี่
ครับ
ก็ยังอยู่อีกสองสามมื้อพุ่นละก็คือสิโอเคอยู่ดอกติ
ค่อยหยอดไปแต่ว่าไถนี่แล้วหมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว
เอาได้คาดนำบ่ครับนี่ไถหรือ
คาด
ไถแล้วคาด เราจังค่อยหยอด
เออเมื่อวานมันหลายโพดได้เอารถมาปั่นวาน
ครับ
เอารถมาตี
แต่ว่าโดยปกติก็สิเอารถไถน้อยเจ้าของนี่ล่ะเฮ็ด
เออรถไถน้อยเจ้าของเลยย่องเราต่อไปนี้ก็สิรถไถน้อยเจ้าของนี่แหล้วคันบ่เฮ็ดก็กำลังตก
ครับ
คันเฮ็ดก็มีกำลัง
โอ้แต่ว่าค่าลงทุนก็หลายบาทเนาะ
โอ้
เฮ็ดนานะ
ปุ๋ยก็แพง
ครับ ค่าไถค่าปั่นใครแน่แต่มีรถเจ้าของเอง
มันดีแนวหนึ่งถ้าฝนดีบ่ได้คิด
ครับ
ว่าเฮาลงทุนหลายเฮามาลงทุนได้หลายแล้วก็มันมาแรงนะมันเสีย
ค่าแรงนี่ผลผลิตก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
แม่น
ขาดทุน
ขาด
ว่าต่อไปแต่ขนาดฝนดีกันไล่ไปไล่มาแล้วยังอยากขาดทุนอยู่ดิ
ยังขาด
<laughs>
แต่ว่าเฮาพอได้กินซื่อๆเลี้ยงทุนเฮาบ่ต้องไปไล่มัน
ครับเฮ็ดพอได้กิน ครับ เฮ็ดไปตาม เพิ่นพาเฮ็ดเปิงมาจังซี่
แม่น เออ
เฮาก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะก็เฮ็ดไปจังซี่แม่นบ่ครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เพราะว่า มีแนวเฮ็ด <laughs> เอาโอเคครับผมจังไดก็
ค่อยว่ากัน
ครับ อีก คิดว่าน่าจะ3 วัน มื้อนี้แล้ว มื้ออื่น มื้อฮื้อ มื้อนี้วันศุกร์บ่ครับ
คือมันออกมันให้ก่อนอยู่แล้วล่ะมันบ่ได้ให้มือเดียวมือออกดอก
ครับ อาทิตย์จันทร์คิดว่าวันจันทร์คิดว่าวันจันทร์น่าจะยืนยันได้แล้วล่ะ
แม่น
คิดว่าเนาะผ่านไป3 มื้อ นะครับ เพราะว่ารอบนี้เพิ่นมาแค่1 วันมาครั้งเดียว
เออ
ครับเพราะฉะนั้นมื้ออื่นก็สิมาเทื่อเดียวคือกัน มื้อฮื้อก็สิมาเทื่อเดียวคือกัน
เออ
ครับผมเอาจังใดก็รอวันจันทร์นะครับเด้อสำหรับ เม็ดเดียวบนของลุงตาทิพย์ครับผมอ่ะจังใดก็ขอบคุณลุงหลายๆครับมารบกวนมืดๆค่ำๆขอบคุณครับ
เออเอาหวัดดี เออ